สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้คุณอยู่กับช่องพิมชาแนลนะคะแล้วมาแบบน้หนาวกันเลยวันนี้วันนี้พิมพ์าเพื่อนๆมาเที่ยวเดลเมียนะคะเดลเมียฟอเรนซ์นะคะป่าเดลเมียนะคะดูจากรอบๆแต่ด้วยความว่าวันนี้โอ้ยวินวินวินวิลมลมมันแรงมาก Look. Show you the เอาผมออกก่อนอุย้ยลงมาทีก็หนาวทีดูหัวเปิงเลยนะคะเพื่อนๆหัวเปิงมากแต่ว่าสวยอยู่ครั้งแรกเลยที่พิมพ์มาป่าวินเดเมียนะคะตอนนี้เราเออกิน กินกันเสร็จแล้วแม่ยา่าเอาแซนด์วิชมาให้กินนะคะเ,คเราก็รับทานกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าป่ากันแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆตามพี่มาค่ะว่าในป่ามันจะมีอะไรให้ไอ้น่าเล่นมั่งนะคะเด็กๆก,ก็นี่แหละเล่นขี่โคเล่นดินไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะแต่ก็เขาก็สนุกกันอยู่แต่สาวน้อยก็บ่นหนาวๆอ,อยู่กันนะอันยาอะไรล่ะลูกยูนดูจูยีวันเซฮัลโหลทูมายเฟรนด์ฮะ ลูกสาวขี้ดินนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ขี้หมาขี้ดินขี้ดินลูกใส่ตัวอะไรมามาขุดไว้นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรากำลังจะเดินกันแล้วตามพี่ม่าค่ะ

ยูบินเฮ b e ไปโ e ร e ย e บิน e ฮีย e n โ e r ์ b ม่เค e บ e น e ฮี r ที e เดอะเฟิร์สซัม r ำ t ร i บเราเ e ยนะคะโซว e อ o ร์ลิตเทมิด e อ็กซ์ i t ต์ด์แล e วีดอ o e ต o a ่โอเคเดเราเดินมาเร่อๆกันดีกว่าผมเข้าโอ้ยรังเ่า ลมมันแรงมากน,น,นะคะ We are start journey adventure นะคะ Yes, yeah, truly excited thing. It's magnificent thing. Oh, but it's quite nice, it's nice. a little bit it cold, sometimes. but okay. Yes. So, you said how different between wood and on, forest go, go, yeah. is a lot go, go, bigger go, go. than a wood, wood like um, quite a few trees, but oh. forest is like very big. Oh, very big. I see! I just know, I just know wood, Do you find some wood, and sometimes oh, you, you learn wood, something new every forest. day, don't you? Yeah, and yeah. another one, what is it, Another one, <laughs> I don't know. Where. <laughs> Um, jungle. Jungle, yeah. Jungle. Yeah, but jungle is not jungle in hot country. Jungle is not country. Yeah, jungle is hot country. Oh jungle in hot country. Yeah, yeah. I see. 어. <목소리도> ราไม่สามารถเด็กน้อยเปียกลม้มกรมอนพิชเวยยูโกเย่ัวพิช่วยดูเย่ก yeah, มอนดูแทนดูเราจะไปทางกันนะคะเพืพ่อนๆเพราะว่าทางนั้นมันลื่นสามีตกเลย so u w h i c s one you want to go? we're not going to cross that bridge again no because it's quite dangerous. เราผ่านกันมาได้แล้วสามีตกน้ำยูโอเคดัลลิ y ยู fall? not too okay so you wet t h s You f r ยืดซ so so ับวิ่งผ่านใช่ยืดเล็บวิ่งผ่านเพราะดราม่าฟีซี่ f ์มึง And คุณแม่ย่าหัวเลาะก็เสียงดังเลยเพราะว่าสาวน้อยอยากข้ามบ้างอยากข้ามเออ่สะพานนะคะก็เลยตกตกกันนิดนึงแต่ดีนะมันไม่ลึกถ้ามันลึกนี่ก็แต่สาวน้อยกางเกงก็เปียกเดี๋ยวไปเปลี่ยนเขา้นมาอันยัง โอเคเราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็คนค่อนข้างวันนี้คนค่อนข้างจะเยอะเนาะแล้วก็แล้วก็มันก็วันนี้อากาศมันค่อนข้างจะโอเคด้วยแหละแต่ถ้ามันไม่มีลมนะโอกาสมันค่อนข้างจะดีแล้วก็มันมีแดดเล็กน้อยไม่มีฝนไม่มีฝนนั่นคือดีแล้วค่ะ พรช่วงนี้เนาะฝนตกหนักโอยเดินขึ้นเนินโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายบรรยากาศกันดีกว่าต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลยสวยอยู่ Hello. Hello, Watch out for a Yeah, we cross the bridge and we fall. See No. No. You will see you see a poison. You see truck. A truck. The train truck. <Baby. S 2> ตอนนี้ลูกชายลูกสาวเหนื่อยกันแล้วลูกชายบอกว่าโอ้ยอุ้มฉันหน่อยเถอะเพราะว่าที่ในป่านี้มันค่อนข้างจะกว้างมากเลยขนาดเราเดินตามทางมาแล้วเนี่ยมันมีทางแยกไว้อีกหลายเยอะอีกเยอะแยะเลยอะ่ะแยกขวายแยกซ้ายแยกไปไหนไม่รู้ไม่ไม่งั้นเขาคงไม่เรียกว่าฟอเรนซ์นะคะป่าเนาะ แต่มันก็มีที่ให้เล่นเยอะนะมีเนินเขาให้เมีเนินให้เล่นให้ปีนให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลำธารมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินข้ามกันอุย๊ยตกกันบ้างอะไรบ้างสนุกดีเหมือนกันเป็นลมวันนี้ลมแรงมากจริงๆถ้ามันไม่มีลมอ่ะมันไม่หนาวขนาดนี้หรอกค่ะฟิล์มลิ้นค่อนข้างจะแข็งมันไม่ได้หนาวนะแต่ลมมาชีก็หนาวชีอย่างเี้ดีกว่า ถุงมือก็ไม่ได้เอามาเย็นนะเย็น,ยนแดงเลยแดงกว่านายแต่ก็โอเคเพราะว่าพิมพค่อนข้างจะใส่เสื้อมาหนึ่งสองสามใส่เสื้อมาสามชั้นแล้วก็มีแจ็คเก็ตแต่ค่อนข้างจะหนาเสื้อหนามักก็เลยโอเคหน่อยไม่ค่อยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่มือนี่สิมือต้องถือต้องถือกล้องไนะงมันก็เลยจะเย็นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำเพ,พื่อนๆนา้อยู่แล้วนะคะเราทำให ผู้ชมได้ดูบรรยากาศเดินในป่ามันเป็นยังไงถ้าเป็นวินเทอร์ที่มันน่าจะเออถ้าเป็นซัมเมอร์มันจะดีมากเลยนะแต่ถ้าคุณจะเดินนี่ถ้าเป็นหน้าหนาวที่ไม่แนะนำให้เดินมันหนาวเกินแต่แต่ทุกคนชอบเนาะถ้ามากันถ้าไม่มีเด็กมันก็จะโอเคกว่าน,นี้เราก็จะเดินแอดเวนเจอร์มากกว่านี้เรามีพายเห็นไหมเรามีรถเข็น เราก็ต้องเดินได้แค่ตามทางเท่านั้นเองอเ,เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะคะเ,คเราเดินลงกันแล้วนะ<ร>ตอนนี้นะคะเ,เพราะว่าเด็กน้อยก็เหน,นื่อยแล้วสิวาสิวาขอนั่งพามน้องหน่อยก็เดินกันได้ประมาณชั่วโมงได้มั้งไม่ไกลมากเดินไม่ไกลมากเพราะว่าลูกชายก็เมื่อยด้วยมั้ง ข้างหน้าพิมเหมือนเหมือนจะเห็นไอ,อ้กล่องตึกนะน่าจะเป็นที่ที่เรามานั่นแหละคือมันคือมันจะมาคนละทางกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็อายุชายอ่ะสิวะ่ะไอ้พูดไม่จาไม่มองกล้องเลย <laughs> ต้องใส่จะเหนื่อยจัดโอเคยังไงฝากเพื่อนๆ,นๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์พิม์ด้วยนะคะเดี๋ยวองใส่จ้ะ น่าจะใช่ตึกที่เราไปนั่นแหละน่าจะใช่แล้วละ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวก่อนจากกันยังไงก็กดกระดิง่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะโอ้ยลมมา,แ,มาแรงมากลมแรงมากเลยนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบายบาย See you later